โอ้ย ฮ้อน
กินข้าว โอ้ย กินไปหายไป จุด ดังไฟได้โยงได้หอนคนนี่มันนะ
โอ้โย
โยงหลาย กินข้าวก้อยปลามาเด้อ กระแสบไม่ใช่หยัง
อืม
ไม่ได้ออก อ่ะนั่งหายกัน
บ้านไหน
กินไปหายไป
นี่เด้อ
เออ
อืม เรื่องเขาว่าอยู่เป็นดีวะมันหมวน แล้วฟังกินอะไรแล้ว เราก็ไปกระเถินอืม อยู่หลังบ้านมันจะย้อนงาม ย้อนอ่อน
มานั่นนะ
อืม เดี๋ยวเขากินกับยัง
ใบกระท่อมบ่
บออันใบกระถินเดี๋ยวเขากินกันยัง ยังก็หอยนางรมนะเขามักหยอดอ่อนนี่เขาบ่มัก
เอากินเยอะสดเนาะ
กินแล้วต้องกินอันนี้น่ะ
อืมยังหอม
มันหอม
คือปลาเน่นตัวบางไงมา ตัวละโลกว่า กว่า อืม อืม โลกว่าจะตัวละร้อย บอกปลาเน่นโลละเจ็ดสิบ เลือดไก่ด่านนั้นว่าไม่จำเป็นยางไปซื้อด่านนะ ร้านนี้บอมาขาย ก็สิบบาท
มันไปยี่ห้า
อืม แสดงมาเลือดปลอมมาซื้อมา
อืม
บางคนไปซื้อมาก็ยี่สิบห้าบาท
โอ้
รู้ใช่ไหมบางคน
เหมาะสม
ใช่ ใหญ่ปะ บางเอามาขายให้แพงเลยสี่สิบเพิ่นเอามาขายให้ใหญ่แพงร้อยห้าสิบ สิบบาทก็เอา
หืม
ใคร ใครก็เลี้ยงเองนะ
แพง อืม
ประมาณเจ็ด เจ็ดบาทครับ
บางเห็นเนื้อเลย
อืม
แพงละสี่สิบ
ร้อยสี่สิบ
อืม
เราคือแบบว่าร้อยสี่สิบใหญ่ มาบางบอก เพิ่นก็เอามาจากบาง เราก็เลยถามว่าเท่าไรจ้าร้อยห้าสิบ ฉันไม่ได้เอาอะไรนะ
อ่ะฉันเอาสิบบาท แล้วก็ปั่นจักรยานเนาะ อืม
ไม่เราว่าใหญ่ว่าสิให้เพิ่นอยู่แล้วนะแต่แบบ แต่เราก็หูแล้วราคาว่าเออให้เราอยู่หรอก
ก็เลยบ่ได้ครับ
บอกเราหายอยู่แล้วเราหาจะแบบทาน
เรา
เขาพออยู่แล้วเนาะ
อืม
ง่าย
แล้วก็ให้เพิ่นกินข้าวน่ะนี่ให้นั่นให้นี่แล้วมัน
อืม
รู้สึกมากๆแล้วก็แบ่งหายจ้ะ แต่ว่าผู้ยังสี่เราก็สิบ่ได้กินน้ำเผาอันเดียว อยากกินได้กินหน่อย อืมหลวง เขาทำหนัง แล้วเห็นแล้วก็แบ่งให้เพิ่นเพิ่นอยากคนประตูแล้วก็เห็นให้กินมันใหญ่นะมา พี่ชวนไปหรอบ่
อืม
เขาจะเอาไปให้นั่นยำยำเนี่ยเขาไปจะกินนะเขาน้ำมานางมันนั้น
แล้วจะไปแล้ว กินบ่
มาเห็นอมกินพะโล้กดไลค์ให้เลย
อืม
เห็นมันกินก๋วยเตี๋ยวกูไม่กด
สบาย
ไปมามาก๋วยเตี๋ยวกันมาละเนี่ย
อืม
ไม่ไม่ชอบพี่ชอบพะโล้หนูก็กดให้เลย ภาษา
พอแล้ว
ขึ้นมา
ปั่นป่วน
น้ำมาด้วย <laughs> ฝากกดน้ำกดอะไรมาด้วย ฮะ อย่าพึ่งนะ
ไปอีกห้องเนี่ย จะไปล้างมือนะ อาพี่มันซ้ำเลยเนาะนะคือใครอะไร ใช่ไหม โอเคไหม หรือยัง
อืมได้หมด
ขอหน่อยนะ
นะเจ้าของช่อง
เราขอหน่อยนะเราจะ
เพราะอะไร
ถ่ายคลิป
ถ่ายก็ถ่ายตัวเองสิ
เอาคลิปนี้ซ้ำนี้คลิปหน้าพอกันไหมขอบคุณที่รับชมเด้อ
เออ